คือในหลวงช่วยเหลือประชาชนมากไม่ว่าจะเดือดร้อนขนาดไหนขนาดแบบที่สถานที่ไกลๆในหลวงยังไปแล้วก็ไปพัฒนาตรงนั้นที่ณตรงนั้นให้มันดีขึ้น
หนูอยาก เป็นคล้ายๆคนเหมือนในหลวงค่ะ อยากช่วยเหลือคนที่หนูจะช่วยได้
การส่งเสริมการเกษตรของพระเจ้าอยู่หัวครับที่ไปส่งเสริมนอกพื้นที่ครับ ก็เห็นถึงความลำบากของพระองค์ครับที่ไปส่งเสริมให้กับเกษตรกรนะครับ
ไม่มีพ่อหลวงองค์ไหนนะที่จะมาทุ่มเทพระราชวรกาย ที่แบบทุ่มเทงานได้ขนาดนี้ก็คือท่านทรงคิดว่างานหนักไม่เคยฆ่าคนอย่างแท้จริงอะครับ
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์พระองค์ได้ทรงประกอบพระกรณียกิจในด้านต่างๆ อันเป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาวไทยมากมาย ดังปฐมพระบรมราชโองการ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
โครงการฝนหลวงค่ะ เพราะว่าโครงการฝนหลวงนะคะ ได้ เกิดขึ้นและทดลองขึ้นที่ปากช่องด้วย ก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบดีใจนิดนึงค่ะ เพราะว่าเป็นคนในพื้นที่นะคะ แล้วหนูก็คิดว่าโครงการฝนหลวงนั้นสามารถช่วยเกษตรกรได้ทุกภาคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเหนือแล้วก็อีสาน เพราะว่าประชาชนสองพื้นที่สองภูมิภาคนี้จะประสบปัญหาภัยแล้งเยอะค่ะ
เคยไปศึกษาดูงานที่โครงการช่างหัวมันนะคะที่หัวหินนะคะ เรารู้สึกว่าประทับใจเลย ในการแก้ปัญหาของในหลวงนะคะทั้งทางด้านพืชสัตว์ แล้วก็แก้ปัญหาแห้งแล้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นโครงการเกี่ยวกับ กังหันน้ำชัยพัฒนาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนกับ ประทับใจแล้วก็เป็นโครงการที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วอย่างเงี้ยค่ะว่าเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ช่วยพัฒนาแหล่งน้ำให้กับประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ
นอกเหนือจากโครงการเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะเป็นโครงการแก้มลิง โครงการแกล้งดินและอื่นๆอีกมากมายผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผมก็จะได้เรียนรู้งานต่างๆเหล่านี้
โครงการในพระราชดำริกว่า 4,000 โครงการ ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนั้น ล้วนทำให้ประชาชนเกิดความพอเพียง พออยู่ พอกิน และยั่งยืนในอาชีพ
สิ่งที่ในหลวงได้ถ่ายทอด แล้วก็บอกกับชาวบ้านในเรื่องของอย่างเช่น ประสบปัญหาเลยคือดินเปรี้ยวดินเค็มเนี้ยในการแกล้งดินอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เกษตรกรอะสามารถที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อะค่ะ
ถ้าสมมติในห้องหนึ่งอ่ะมีอาจารย์สังคมเดินเข้ามาบอกว่าเนี่ยสอนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าในชีวิตจริงจะมีใครเด็กคนไหนสักคนที่จะเข้าใจหรือเปล่าว่า กลับบ้านไปแบ่งพื้นที่3 3 3 1มันคืออะไรแล้วแบบจะมีใครกลับบ้านไปบอกพ่อแม่ไหมว่าพ่ออยากปลูกแบบอยากปลูกผักเลี้ยงปลาซึ่งผมว่ามันเป็นอะไรที่เหมือนจะง่ายแต่ว่า มันคนเข้าใจยากอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรา รู้เรื่องนี้จริงๆมันน่าจะดีมากแล้วก็ ผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยสำหรับประเทศไทยตอนนี้มันเป็นการแบบ ถ้าคนรู้มันคือการปฏิวัติประเทศได้อย่างหนึ่งปฏิวัติเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของคนให้กลับมาเป็นแบบเดิม
อยากรู้ว่าโครงการในพระราชดำริเนี่ยเป็นยังไง
ก็มีโอกาสได้รู้จักพระราชกรณียกิจเงี้ยค่ะของในหลวงแต่ว่าแค่แบบว่าผิวเผินนะคะ